อ่ะ
อันนี้
เนี่ย
ผู้ทุกจากของครอบครัวถวายทานไว้ภายหน้าซื้อกล้องวงจรปิด สองพัน บาท
โอ
อันนี้ซื้อทรายหนึ่งร้อยบาทอันนี้ญาติพี่น้องที่เปิ้นแต่ว่าเปิ้นใส่สตางค์ตาลตุ่มอ่ะก็มีนะ
้ เออโอเค อ๋อเออแม่นะพนไปแต่ว่าหรอก เดี๋ยวไปปักคุณเด้อ
เจ้าได้ไปปัก
เอออ่ะรับก่อนเด้อพุทโธมังกาละสัมพุทโธสัมพุทโธติปะทุตตโมพุทธมังกาละมากามาสัพพะทุกขาสัพพะพัญญาสัพพะโลกาปะมุญจเลปัญจมาเลชิโนนาโทปโต สัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตโหตุเมโหตุโนจยมังคลังจมุลสถามามีจันทงจับจานพวงทองยรังสฤษฎ์กุลพร้อมด้วยครอบครัวทัพนาถวายเป็นตานยังจตุปัจจัยน้อมนำมาถวายเป็นตานทำบุญถวายทรายเข้าวัดวาสนีเต่งแต่ดีๆถวายตานไว้ภายภาคหน้าเพื่อที่จะซื้อกล้องวงจรปิดไว้กับวัดกุมภประดิษฐ์บ้านมอวสนีเต่งแต่ดีๆกัมมะกัมปาธนาเจ้ามูลศรัทธาไม่ได้ประการฉันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยเจตนาธรรมสมิจันตุขอจงอุดมสมฤทธิ์สมดังกัมมะกัมปาธนาจุนยังทุกประการนั้นจงจักมีพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาจัตตาโลธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังพลัง ละบุรีเลี้ยวขวาละ
ยิงซ้าย ยิงซ้ายใจขวา
พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปทุตตโมพุทธมังคละมากัมมาสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลกาปะมุญจเลพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาจัตตาโลธรรมา อัง พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปทุตตโมพุทธมังคละมากัมมาสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลกาปะมุญจเลอภิวาทนาสีริสนิจาวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวตันติยุวันโนสุขังพลัง
ก็ไปดู สตางค์ก็มีเนอะตาถาในฮั่นนะ
เออชะตาก็มีครับ
สตางค์ก็มีสองซองกันฮั่น
เออ เอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ถีอันวิเศษเทศว่าสังขารปีเก่าคนลงโล้นพ้นพ้นเลี้ยวปีใหม่เกี้ยวก็มาตันวันพญาวันก็มาหลอดเป็นวันยอดมหาลาภาลูกหลานก็บ่ได้แลเหียยังหีดวันเล่นในหิลีดเหียยังกองป่าเวณีแห่งอริยเจ้าทั้งหลาย ก็ได้มีมัทุภาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้แหละนำโทสุกันโทตะกะตานังเพื่อจักมาขอ ลาโลดโปดโตดโปดเสียยังโตชนะกรรมแม่นว่าลูกหลานได้กระทำดีอันเป็นตั้งดีตั้งสอบขอให้ประกอบไปโดยมโนปณิธาขอให้มีอายุที่คายืนยิ่งขอให้มีโรคภัยใครสิ่งหนีไกลกาวิกาสุขเจตาวิกาสุขขอให้ความพร้อมบริบูรณ์ให้มีกำลังแรงหนุนเติมแทงอย่าได้เหี่ยวแห้งทุกประการนั่นจึงจะมีสปีติโยวิวะชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิจันนิจังบุทธาปจานิโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังคารวะนิปานังปะละมังสุขัง
อยู่ดีมีสุขผู้คนเนอ
ลูกหลานทุกคนอยู่ดีมีสุขเน่า
อ่า ก็ตาถาเก่งแล้วเนาะ
จำความจำจำ
อื มความจำดี
จำ จำ
อ่า
แต่จำเดียวแต่จำ
จำได้อยู่
อ่า
บ่หันอย่างตั้ง
อื
หมูนี่บ่เสียเฮ้ย
ม แต่สิ่งจำอย่างดีหมด จะทำยิ้มสู้ๆอะจืดอะจืดอะจืด <laughs> มันอย่างอัดวิดีโอ มาเล่เอาแม่ทานตะวันมาทางแค่เล่นมาแล้ว ไม่อยากเนี่ย วันขึ้นติดได้แล้วนะมันกด กว้างว่ะ